วันนี้มีโช้คแผงคอมาดัด2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการดัดกันนะครับ ตัวแรกเป็นของ Yamaha Nmax ครับ อีกตัวหนึ่ง Yamaha เหมือนกันครับ grand filano hybrid ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าขั้นตอนการทำแบบไหนครับทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ผมจะเริ่มจาก ตัว Yamaha grand filano hybrid ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะมาขันเร่ง น็อตยึดแกนโช้คก่อนครับ เหมือนกับว่ามันหลวมๆยังไงไม่รู้ แล้วมาดัดหยาบกันครับ ดัดหยาบคือดัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ กับระนาบ ดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันไปทางไหนมันเอียงไปทางไหน โดยประมาณพอนะครับ คร่าวๆพอใช้ไม้รองหัวน็อตด้วยนะครับถ้าตำแหน่งกดเป็นโดนหัวน็อต เลื่อนหา ตำแหน่งกดตำแหน่งรอง ในกรณีที่มันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น เลื่อนหาครับ ดัดให้ใกล้เคียงก่อนครับ วัดดูแนวแกนโช้คแผงคอครับ ขาดครับดัดเพิ่มครับ เกินก็กลับหน้าดัดนิดนึง เดี๋ยวมัน พอดูได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดู คร่าวๆครับคร่าวๆ ลองเช็คกันดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไง ฉากได้ไหมเวอร์เนียได้ไหม เช็คดูครับ เพื่อว่าเราจะได้วางแผนดัด ต่อไปว่าดัดยังไงต่อ ฉากของแผงคอด้วยครับ ระนาบยังไม่ได้ครับเดี๋ยวระนาบต่อหน่อย แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบ เรามาเก็บ รายละเอียดกันครับ นิดนึงอ่ะ ลองเช็คดูครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้ค คันนี้ไม่ต้องดัดครับฉากโช้คมันได้เลย ข้ามไปฉากแผงคอเลย เดี๋ยวเราเอาแท่นดัดฉากของแกนแผงคอขึ้นมาครับ ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่ามันเยอะหรือมันน้อยยังไง ตอนวัด ตอนดัดจะได้ กะถูกเดี๋ยว ดัดมากเกินไปต้องมาดัดกลับอีก จังหวะก็สำคัญนะครับจังหวะดีๆก็รอบเดียวผ่านเลย บางทีก็โอ้โห 7-8 รอบ รีเช็คส่วนที่เหลือครับ ผ่านแล้วทีเดียวเลย โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Yamaha Nmax กันบ้างแล้วครับ เอาแท่นดัดแกนแผงคอลงก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดัดหยาบกันครับ ตัวนี้มีน็อตล็อก แกนโช้ค มาแค่ข้างละ1ตัวนะครับ ตัวนี้จะยากสักนิดนึงครับ มันยากด้วยความเป็น Nmax ด้วย มันจะใหญ่หน่อยมันจะยากหน่อยครับ แล้วก็ยาก ข้อที่2คือว่ามันไม่มีน็อต ล็อกแกนโช้คมาครบครับมันน็อตล็อกแกนโช้คมันมีมาแค่ข้างละตัว ที่การดัดมันต้อง ค่อนข้างระวังในจุดรองในจุดกดในวิธีการกด ในวิธีการทำด้วยครับ ตัวนี้ต้อง ระวังหน่อยครับ ผมใช้แท่งเหล็กกดกดไปในตำแหน่งที่ น็อตล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เช็คกันดู ว่าประมาณไหน น็อตตัวเดียวครับน็อตข้างละตัวต้องคอยเร่งนะครับ น็อตเบอร์14นะครับขันแค่เบอร์14นะครับ อย่าไปขันเท่าเบอร์17นะครับขาดนะครับ ผมขาดคามือมาแล้วครับ กลัวมันล็อกไม่อยู่ รถพวกนี้มัน แผงคอมันจะกว้างกว่ารถรุ่นอื่นครับ มันค่อนข้างจะยากนิดนึงครับ เราวัดแล้วเรารู้แล้วมันไปไงมาไง เดี๋ยวเราจะ ต้องมา ดัด ฉากของ โช้คครับ แนวแกนโช้คแผงคอ กะระนาบได้ไปแล้วอันนี้มาฉากของโช้คแล้วครับ จริงๆแทบไม่ต้องวัดเลยนะครับฉากของโช้คเนี่ย มันเห็นชัดๆเลย มันคดมาก ดัดไปวัดไปครับเช็คไปเดี๋ยวลองเช็คกันดู ว่าที่ดัดเมื่อกี้นี่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรา เร่งน็อตนิดนึง ก็ไปเก็บระนาบหน่อยครับระนาบย้อนกลับไปเก็บ ละเอียดนิดนึง แผงคอมันค่อนข้างจะกว้างนะครับมันจะ ใส่ยากหน่อย วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ แนวแกนโช้คแผงคอครับ กับระนาบ มันต้องดัดไปพร้อมกันนะครับระนาบไม่ได้ก็ต้องวัดแนวแกนโช้คแผงคอด้วย นิดเดียวครับ ดัดต้องเล็งด้วยนะครับดัดแล้วก็ต้องเล็งเอาด้วย เพื่อมันจะได้ยกขึ้นยกลงน้อยครั้งหน่อย ดัดไปวัดไปครับเล็งไปด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดู แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คครับผ่านไปแล้ว3รายการเหลือฉากของแผงคอแล้วครับ เอา แท่น ดัดฉากแผงคอขึ้นมาครับ ตอนที่เราวัดอ่ะ เราต้องจำไว้ด้วยนะครับว่ามันมากหรือมันน้อย แต่ครั้งนี้ไม่ได้วัดอ่ะโอ้โหมันเป็นเยอะเกิน ดูสายตาก็รู้แล้วครับว่ามันเป็นเยอะ ก็ เล็งเอากะเอาก่อนครับใกล้เคียงก่อน แล้วเดี๋ยว ไปวัดหาวิธี ถ้าเป็นเยอะๆบางทีก็ดัดไม่ค่อยหลายครั้งเท่าไหร่หรอก ถ้าเป็นนิดเดียวเนี่ยโอ้โหนิดเดียว เกินนิดนึงขาดนิดนึงหลายรอบทีเดียวครับ เดี๋ยวดูอันนี้ครับ ก็ไม่ได้ก็มาดัดอีกรอบครับ ไม่ได้อีกก็จะตัดอีกครับค่อยๆไล่ไปครับ งานเป็นเยอะ ยังไม่ได้ครับ อีกหนึ่งรอบครับ บางทีงานต้องหลายรอบหน่อยครับ อันนี้เป็นเยอะมากครับ น้ำหนักมือตอนที่เรากดนะครับ มือขวาที่เรากดแท่นอัดไฮดรอลิกมันต้องค่อยๆลดลงลดลงทีหน่อยทีหน่อยนะครับ ถ้ากดเพิ่มขึ้นนี่มันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมันจะเกินครับ ครั้งแรกอาจจะกดเยอะหน่อยครับเกินไปก่อน ครั้งต่อไปโอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับอ่ะ recheck ส่วนที่เหลือครับ ฉากฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เวอร์เนียครับ ระนาบครับโอเคครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ